สวัสดีค่ะ FC ช่องใบละพันการ์เด้นทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเราก็จะมาเปิดตัวกันที่ไม้สะสมนะคะไม้สะสม ไม้หนามไม้สะสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มแม่นะคะฟอร์มแม่แม่ค้าก็จะโชว์ฟอร์มแม่ก่อนนะคะแต่ว่าแม่ค้ามีฟอร์มเล็กขายนะคะ ฟอร์มเล็กอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง8นิ้ว แม่ค้าให้ต้นละ100บาทนะคะให้ต้นละ100บาทนะคะแต่ถอดส่งนะคะ FC ถอดส่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของต้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ให้ลูกไวนะคะให้ลูกไวมากเลยให้หน่อไวมากเลยนะคะสำหรับอากาเว่ต้นนี้นะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะน้องอยู่ในกระถาง9นิ้วนะคะ ฟอร์มใหญ่มากเลยนะคะแม่ค้าให้ที่ ต้นละ250บาทนะคะต้นละ250บาทนะคะอันนี้มีจำนวนนะคะมีจำนวนนะคะ สวยมากเลยนะคะสวยมากเลย250บาทนะคะสำหรับอากาเว่ไซส์นี้นะคะ ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็น อากาเว่วินกอร่านะคะเดี๋ยวเรามีกระถางเล็กแบ่งปันนะคะกระถางเล็ก นี่นะคะ อันนี้ก็คือถอดส่งนะคะแม่ค้าถอดส่งนะคะ กระถางเล็กให้ที่150บาทถอดส่งนะคะสวยมากเลยนะคะนี่เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่เขานะคะต้นแม่เขาที่ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ นี่นะคะ วินกอร่านะคะ แต่ต้นแม่เราไม่ส่งนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะส่งยากมากเลยค่ะเราส่งเบบีนะคะเราส่งเบบีนะคะสวยมากเลยค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับอากาเว่ปากนกแก้วนะคะต้นละ150บาทนะคะอันนี้ก็ขออภัยค่ะอันนี้ก็คือถอดส่งนะคะถอดส่งนะคะเพราะว่า ความปลอดภัยของต้นไม้นะคะ ถอดกระถางส่งนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปปิด EP กันที่ต้นอะไรดีเนาะ ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ไม้สะสมอีกตัวหนึ่งนะคะต้นนี้ก็จะ กำลังออกดอกเลยนะคะกำลังออกดอก เต็มต้นเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็น อิลุสมุ ถูกไหมพี่หวาน อิลุสมุ แม่ค่ะจำชื่อไม่ค่อยได้ค่ะ นี่อันนี้จะได้ไป3หัวนะคะอันนี้จะได้ไป3หัวเลยนี่นะคะกำลังออกดอกเลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่100บาทนะคะสำหรับไซส์4นิ้วนะคะสำหรับไซส์4นิ้วอยู่ที่100บาทนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับ ต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะเป็น บีโกเนียนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าหักนะคะอันนี้ก็คือเขาหนักดอกนะคะเขาหนักดอกหนักใบนะคะแล้วก็กิ่ง ลำต้นเขาอ่อนนะคะก็เลยเขางอลงมาแบบนี้นะคะต้องหาไม้มาดามนะคะอันนี้ก็อยู่ที่กระถางละ เดี๋ยว กระถางละเท่าไหร่ดีเนาะอันนี้แม่ค้ารับมา ขอกระถางละ100 บาทแล้วกันนะคะขออันนี้บอกตรงๆนะคะขอกำไร20 บาทนะคะขอกำไร20 บาทอันนี้ก็คือ ดอกขาวแบบนี้นะคะดอกสีขาวแบบนี้นะคะใบเขาใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะถ้าลำต้นเขาสูงนะคะแล้วก็ถ้าได้รับแสงนะคะใบเขาจะสีเขียวนะคะแต่ถ้าเขาอยู่ในร่มนะคะใบเขาจะออกสีน้ำตาลเข้มกว่านี้นะคะ จุดเขาจะชัดเจนกว่านี้นะคะถ้าเขาอยู่ในร่มนะคะแม่ค้าขอกระถางละ100 บาทนะคะขอกระถางละ100 บาทนะคะสำหรับบีโกเนีย ชื่อว่าอะไรเนาะ มาคูลาต้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแม่ค้าก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะขอ100 บาทนะคะมีว่างอยู่2กระถางนะคะมีว่างอยู่2กระถางสำหรับFC ท่านใดนะคะที่เลี้ยงบีโกเนียไม่ค่อยรอดนะคะลองเอาบีโกเนียลำต้นไปเลี้ยงนะคะก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายกว่าบีโกเนียเลื้อยนะคะ นี่นะคะกระถางละ100 บาทนะคะ แล้วก็ดาบทับทิมนะคะดาบทับทิมดาบทับทิม50 บาทนะคะดาบทับทิม50 บาทเขาหนักต้นค่ะเขาหนักดอกหนักใบค่ะ แล้วก็สำหรับ ภูแอปเปิลนะคะภูแอปเปิล50 บาทค่ะแล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะ50 บาทนะคะ แล้วก็ ว่านกวกพระพรหมนะคะว่านกวกพระพรหม มีว่างอยู่1กระถางนะคะ200 บาทนะคะสำหรับว่านกวักพระพรหมนะคะแล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะเป็น ลักกี้นะคะลักกี้อโกนิมาลักกี้นะคะอยู่ที่70 บาทนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเศรษฐีใบข้าวอยู่ที่80 บาทนะคะ ต้นนี้ก็อยู่ที่100 บาทนะคะอัญมณี3สีนะคะ แล้วก็สำหรับ เฟิร์นนะคะเฟิร์นนาคราชอยู่ที่150 บาทนะคะเฟิร์นนาคราชอยู่ที่150 บาทแล้วก็ต้นนี้นะคะเกล็ดกระโฮแคะนะคะอยู่ที่220 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับบราวนี่อายนะคะบราวนี่อายบราวนี่อายนะคะอยู่ที่400 บาทนะคะสำหรับบราวนี่อาย อ่ะอันนี้นะคะแม่ค้ายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ แม่ค้าให้ที่50 บาทนะคะแม่ค้าให้ที่50 บาทนะคะสำหรับ อะไรเนาะ ลืมชื่อ50 บาทนะคะอันนี้ก็ถึงจะเป็นกระถางเล็กๆแต่ว่าแม่ค้าก็ได้มาแพงนะคะลืมชื่อค่ะลืมชื่อแล้วก็เศรษฐีนำโชคนะคะในกระถาง8 นิ้วนะคะ100 บาทนะคะ อ่ะแล้วก็ลิ้นมังกรนะคะไม้ฟอกอากาศนะคะไม้ฟอกอากาศอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะยังไม่ได้เก็บขึ้นชั้นนะคะ ยังไม่ได้เก็บขึ้นชั้นอยู่ที่100 บาทนะคะ ไม่มีที่วาง อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะสำหรับลิ้นมังกรนะคะ แล้วก็สำหรับไม้ในกระถางดินเผาข้างบนนะคะอันนี้ก็ขอ FC รับหน้าร้านนะคะขอ FC รับหน้าร้านนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็คือม้าลายด่างขาวนะคะม้าลายด่างขาวตัวนี้อยู่ที่80 บาทนะคะแต่ขออนุญาตเปลี่ยนกระถางนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะเปลี่ยนใส่กระถางสีขาวสวยๆให้นะคะ80 บาทนะคะ แล้วก็เล็บคุดหยิบเงินหยิบทองค่ะกระถางละ100 บาทนะคะออมมิ้ว50 บาทนะคะออมมิ้ว50 บาท แล้วก็ต้นนี้นะคะ50 บาทนะคะว่านงาช้าง ภูงาช้างค่ะเปเปอร์สตรอเบอรี่นะคะเปเปอร์สตรอเบอรี่ ไม่ใช่ใช่ไหมเนาะ อ๋อใบหูเสือสตรอเบอรี่ค่ะใบหูเสือสตรอเบอรี่อยู่ที่50 บาทเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สำหรับภูบาซิล3สีค่ะ120 บาทต้นนี้อยู่80 บาทนะคะในกระถาง6 นิ้วนะคะ อันนี้อยู่ที่50 บาทนะคะอยู่ที่50 บาทนะคะอยู่ที่50 บาทกุราพินนะคะอยู่ที่50 บาทค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับก้ามปูหลุดนะคะก้ามปูหลุดนะคะ50 บาทนะคะก้ามปูหลุด50 บาท ส่วนออมชมพูออมชมพูก็50 บาทเช่นกันนะคะออมชมพู50 บาท แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะเป็น โชคเก้าชั้นนะคะโชคเก้าชั้นอันนี้ก็จะเข้าม่วงนะคะเข้าม่วงนะคะอันนี้ก็คือใบม่วงมาแล้วนะคะใบม่วงมาแล้ว ม่วงเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะอันนี้แม่ค้าขออยู่ที่700 บาทนะคะขออยู่ที่700 บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ อ่ะต้นนี้นะคะ300ส่งฟรีนะคะ300ส่งฟรีต้นนี้300ส่งฟรีนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ ต้นนี้อยู่ที่600บาทนะคะอยู่ที่600บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ อยู่ที่600บาทนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับทองอุไรนะคะทองอุไรมิกกี้เมาส์นะคะ ในกระถาง11นิ้วนะคะแม่ค้าขออยู่ที่150บาทนะคะ ค่ะแล้วก็มากันที่ฤาษีผสมนะคะฤาษีผสมในกระถาง5นิ้วนะคะอยู่ที่50บาทนะคะ อยู่ที่50บาทสำหรับในกระถาง5นิ้วนะคะ สีสันกำลังสวยเลยค่ะนี่นะคะ อยู่ที่50บาทนะคะ ส่วนในกระถาง8นิ้วนะคะในกระถาง8นิ้วอยู่ที่80บาทนะคะสำหรับในกระถาง8นิ้ว นี่นะคะ50บาทนะคะอันนี้จะเป็นตัวใบเล็กนะคะจะเป็นตัวใบเล็ก แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็เหลือว่างอยู่1กระถางนะคะแม่ค้าขออยู่ที่50บาทนะคะ เบี้ยเศรษฐีนะคะหรือว่าจะเป็น คาซูล่าดูดซับนะคะหรือว่าจะเป็น เป็นอะไรเป็นปะการังค่ะแต่ตัวนี้ไม่ด่างนะคะตัวนี้ไม่ด่างนะคะปะการังเขียวนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะมีว่างอยู่2ต้นนะคะมีว่างอยู่2ต้น เกศมณีสีทองนะคะต้นละ100บาทนะคะสำหรับเกศมณีสีทองนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็นชาฮกเกี้ยนนะคะชาฮกเกี้ยนอยู่ในกระถาง11นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่280บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็สำหรับ วิดอกสวยมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่100บาทนะคะ แม่ค้าลืมชื่อค่ะ อะไรเนาะ เมื่อวานก็ยังไลฟ์อยู่นะคะแต่วันนี้ลืมชื่อค่ะอยู่ที่100บาทนะคะ100บาท ค่ะ เดี๋ยวมากันที่ฤาษีผสมอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็อยู่ที่80บาทนะคะในกระถาง8นิ้วนะคะอยู่ที่80บาทนะคะสำหรับฤาษีผสมรายนี้นะคะอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ80บาท อันนี้ก็80บาทนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้ก็คือ จริงๆเขาสวยมากเลยนะคะเวลาสีเข้านะคะอันนี้อยู่ในกระถาง11นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง11นิ้วแม่ค้าก็ขออยู่ที่80บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะคะจริงๆกระถาง11นิ้วแม่ค้าจะขายอยู่กระถางละ150บาทนะคะแต่ว่าฟอร์มเขายังไม่โตนะคะฟอร์มเขายังไม่ได้นะคะนี่นะคะเวลาเขาเข้าสีนะคะสีจะสวยมากเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มากันที่ ปะการังนะคะปะการังตัวนี้จะเป็นตัวใบด่างนะคะตัวใบด่างอันนี้ก็อยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาท300 บาทส่งฟรีนะคะ300 บาทส่งฟรี อันนี้ก็คือตัวที่ไม่ด่างนะคะตัวที่ไม่ด่างอยู่ที่50 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้อยู่ที่80 บาทนะคะอยู่ที่80 บาท แล้วก็ต้นนี้อยู่ที่100 บาทนะคะอันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนกระถางนะคะเศรษฐี หมื่นเศรษฐีพันล้านค่ะเศรษฐีพันล้านแล้วก็ส่วนต้นนี้ก็คือเศรษฐีหมื่นล้านนะคะเศรษฐีหมื่นล้านต้นนี้อยู่ที่50 บาทนะคะ ต้นเดียวกันนะคะต้นนี้กับต้นนี้จะเป็นต้นเดียวกันนะคะแต่ว่าความที่ได้รับแสงกับอายุต่างกันนะคะแล้วก็ กุหลาบหินลายไข่นกกระทาค่ะ50 บาทนะคะส่วนต้นนี้นะคะก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะ80 บาทสำหรับกวักเงินเข้าบ้านนะคะแล้วก็สำหรับ FC รับหน้าร้านนะคะสำหรับ FC รับหน้าร้าน150 บาทนะคะสำหรับ FC รับหน้าร้านนะคะ ต้นนี้อยู่ที่70 บาทนะคะ70 บาท อันนี้ก็อยู่ที่70 บาทนะคะคลีสนะคะอยู่ที่70 บาท แล้วก็ คาซูร่านะคะคาซูร่าอันนี้อยู่ที่80 บาทนะคะ ต้นนี้อยู่ที่80 บาทนะคะถอดส่งนะคะแล้วก็พริกนะคะพริกด่างอยู่ที่35 บาทนะคะไซส์4นิ้วนะคะอยู่ที่35 บาทนะคะกำลังติดดอกนะคะ กุหลาบหินนะคะกุหลาบหิน50 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับกุหลาบหินต้นนี้นะคะก็50 บาทเช่นกันนะคะอันนี้ก็เศรษฐี หมื่นล้านนะคะเศรษฐีหมื่นล้านอ๋อ เศรษฐีพันล้านค่ะตัวใบลายนะคะตัวใบลาย แล้วก็สำหรับโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง8นิ้ว แม่ค้าให้ที่80 บาทนะคะฟอร์มเขายังไม่หนานะคะก็ยังอยู่ที่80 บาท อันนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นสวยมากเลยนะคะสีชมพูบานเย็นสวยมากเลยนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกเล็กแค่ๆนะคะ80 บาทนะคะสำหรับ EP นี้นะคะแล้วก็ในฟอร์มกระถาง11นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่150 บาทนะคะ มี2กระถางนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกเล็กๆนะคะเล็กๆมากเลยนะคะแต่อันนี้จะเป็นแดงสดนะคะแดงสดนะคะแต่ดูในกล้องก็ออกจะสีชมพูนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทูโทนนะคะ เกลียวเงินเกลียวทองนะคะ เป็นไม้เลี้ยงแดดนะคะ เป็นไม้เลี้ยงแดดได้ทั้งวันนะคะ แม่ค้าขออยู่ที่150 บาทนะคะ ค่ะสำหรับสตรอเบอรี่นะคะ ต้นสตรอเบอรี่อยู่ที่ถุงละ150 บาทนะคะ แม่ค้ายกให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนักมากเลยค่ะ แล้วก็แม่ค้ายกมือเดียวไม่ได้นะคะ ถุงละ150 บาทนะคะ นี่อันนี้เป็น2ถุงนะคะ ถุงละ150 บาทนะคะสำหรับสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ สั่งตรงมาจาก อำเภอวังน้ำเขียวเลยนะคะสตรอเบอรี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาปิด EP นี้กันที่บีโกเนียนะคะบีโกเนียบีโกเนีย อันนี้ก็คือน้องเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ สีใบน้องก็จะออกสีชมพูชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ดอกสีชมพูนะคะ อันนี้ในกระถาง8นิ้วนะคะฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่80 บาทนะคะ อยู่ที่80 บาทนะคะ ค่ะก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ FC ค่ะ FC คะที่สั่งต้นไม้แม่ค้าวันนี้นะคะ ก็คือแม่ค้าจัดส่งให้ได้วันจันทร์นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ ไปรษณีย์ที่ด่านเกวียนเปิดครึ่งวันนะคะ แม่ค้าแพ็คให้ไม่ทันนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้แม่ค้ามีธุระส่งต้นไม้ในเมืองนะคะ ก็คือกลัวจะกลับมาแพ็คงานไม่ทันนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ส่งล่าช้านะคะ ก็เดี๋ยววันจันทร์แม่ค้าจัดส่งให้นะคะ เบอร์โทรติดต่อแม่ค้านะคะ 0619675933 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์แม่ค้าได้นะคะ